ถามที่เพื่อนให้อาจารย์ถาม
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
ข้อแรกเพื่อนให้ผู้ข้าที่ถามที่เจ้าว่าที่เดินทางมาไกลมือนี่เจ้าปรารถนาเขาว่าโชคดีแม่นบ่
ซี ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่ช่อง โจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
แม่นอยู่บ่ แม่นเนาะครับเนาะ
ที่มาดูช่องโจ้สายลุยนะครับ
บาทนี้ข้อที่สอง
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางบ้านนารา
เจ้าอยากให้พ่อปู่พญาตอยเปิดประตูโชคให้สุเจ้าแม่นบ่
ท่านทุกคนด้วยนะครับที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับตอนนี้ก็เราก็อยู่
แม่นเนาะครับเนาะ ข้อที่สามมันยากในเด้อจักน้อยนึงเด้อถ้าแม่นตอบได้ก็ตอบตอบบ่ได้บ่ต้องตอบ
พญาเต่าเต่างอยกันนะครับผม
ในใจเลิกๆของสุเจ้าแล้วอยากได้แจ็คพอตแม่นบ่
พญาเต่าเต่างอยนะครับวันนี้นะครับผมพ่อพ่อแม่เอฟซีทางบ้านนารา
แม่นเนาะ ครับเอาเจ้าตอบเด้อครับเด้อข้อที่สี่ข้อสุดท้ายเวลาอาจารย์ขอโชคให้เจ้าเมื่อเจ้าพอใจให้ตอบดังๆรับเอาโชคนะเพิ่นเด้อ
พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ
แต่แม่นเจ้าบ่พอใจให้เจ้าคิดวาจาของเจ้าตอนอาจารย์ขอโชคให้
นี่คือนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกัน
เว้าดังๆนะอย่าเว้าให้อาจารย์ฟังนะอาจารย์เอาโชคให้ผู้ใดบ่ได้เด้ อันนี้ตอบให้เพื่อนได้ยินนะครับ
ตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
เพราะว่าเพื่อนให้อาจารย์สอบ เพื่อนต้องมีเจตนาล่ะเพื่อนว่าจะได้ให้ตั้งคำถามมานี่มา
นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับช่องโจ้สายลุยนะครับผมช่วยกดไลค์กด subscribe กันกันด้วยนะครับ
เอาเตรียมพร้อมรับโชค พี่น้องสายบุญสายศรัทธาผู้มีจิตเป็นบุญกุศลทั้งหลาย ที่มาร่วมบุญในงานบูรณะปฏิสังขรณ์ครบรอบสิบปีพญาตะงอยวันนี้
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่มาติดตาม
ท่านได้ร่วมบุญกับพญาตะงอยแล้วปรารถนาอยากให้พ่อปู่เปิดประตูโชคให้
คลิปนี้กันนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สิบสองล้านบาทพอใส่อยู่บ่
พญาเต่าเต่างอยกันนะครับพ่อพ่อแม่
เออทั้งที่คือบ่รับเอาละบาทนี้
ทางบ้านนารา
คือมีแต่บ้านเดียวบ่รับเอา
ทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็เราก็อยู่
เอายังบ่เป็นมติเด้อให้ดังๆพร้อมกันจะเป็นมติรับเอาโชคนะเพิ่นเอาเตรียมพร้อมครับ
พญาเต่าเต่างอยกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทางบ้านนารา ที่อยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับที่มากดไลค์
เอายังบ่ท่านได้แล้วเดี๋ยวเด้อถ้าถ้านาทีเนาะ
กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมช่วยติดตามคลิปนี้กันนะครับนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับ
สมพ่อจังเงียบทั้งที่ยังบ่แล้วเดี๋ยวเด้อถ้ารับเอาโชคนะ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะนะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ ช่องโจ้สายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับที่เข้ามาดู คลิปนี้กันด้วยนะครับอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะนะทุกท่านทุกคนนะครับ
เอา พร้อมแล้วบอก
นี่นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็เราอยู่พญาเต่าเต่างอยกันนะครับผม
เอาตอนรับโชคนี้ต้องตอบดังๆมันจะเป็นมติ
พ่อพ่อแม่แม่เอฟซี ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้จะมากดไลค์
แสดงว่าอาจารย์ไม่ได้บังคับเจ้าเว้าเจ้าเป็นคนขอเอาเองเด้อเอาเตรียมพร้อมครับ
กด subscribe กดกระดิ่งด้วย
พี่น้องสายบุญสายศรัทธาผู้มีจิตเป็นกุศลทั้งหลาย
อยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่
ที่มาร่วมบุญในงานครบรอบสิบปีพญาตอยแล้วปรารถนาอยากให้พ่อปู่เปิดประตูโชคให้
มา นารา นะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ
สิบแปดล้านบาทพอใส่อยู่บ่
บรรยากาศนะครับนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
พอใจแล้วบ่ทั้งคุณก็พอใจแล้วเนาะ
ซี ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
เอาแสดงว่าทุกคนได้เปล่งวาจารับโชคที่สิบแปดล้านบาท
อยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe
อาจารย์ได้สอบถามท่านทั้งสี่ข้อ ท่านได้ตอบอาจารย์ครบทั้งสี่ข้อต่อหน้าองค์พ่อปู่พญาตะงอยทุกคนทุกท่าน
กดกระดิ่งกันด้วยครับผมช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ อยู่พญาเต่าเต่างอยกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับ
อาจารย์อนุญาตให้เข้าประตูโชคของพญาตะงอยได้ต่อไปก็ขอบุญบารมีท่านเปิดโชคให้ตั้งจิตตั้งใจครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับผม มีร้านค้าเสื้อนะครับผม
อุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขออาราธนาพระอภิญญาพระปาฏิหาริย์
เสื้อมีพวกร้านค้ากันนะครับผม พ่อแม่นะครับผมเอฟ
ราชการพระสิงห์พลีราชการขององค์พ่อปู่พญาตะงอยจงมาบังเกิดในจักขุทวาร
ซีที่อยู่ด้วยกันนะครับผม เขาก็มาอยู่ด้วยกันที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับบรรยากาศกันนะครับ
มโนทวารกายทวารฝังบุญสายศรัทธาผู้มีจิตเป็นกุศลทุกผู้ทุกคน
อยู่แจ้เตาตังกันนะครับพ่อพ่อแม่แม่เอฟ ซีทางบ้าน
ขอเดชะบุญพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า
นั้นนะครับผมดู เขาปรับปรุงใหม่นะครับผมพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
คุณพระอริยเจ้าทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์
ซีทางบ้าน ที่อยู่ด้วยกันนะครับผม
คุณพระสิงห์พลีบุญญาบารมีองค์พ่อปู่พญาตะงอย
เขาปรับปรุงใหม่นะครับผมปรับปรุงที่
จงมาเป็นที่พึ่งแก่ท่านทั้งหลาย
เที่ยวใหม่นะครับผมนี่
ขอราชการทุกสิ่งทุกประการ
ดู เลยนะครับผมพ่อพ่อแม่เอฟ
จงมาบังเกิดแก่ท่านทั้งหลายพร้อมครอบครัวตลอดไปด้วยเถิน
ซี บ้านนั่น นะครับคนที่อยู่กับช่องเจ้าสายเลยนะครับผม จะมาติดตามคลิปนี้ดู
สัพพะชนะพหุชนา
เขาปรับปรุงใหม่นะครับผม
สัพเพปิสาสนาคตาเอหิ
ปรับปรุงใหม่นะครับ เอฟ ซีนี่นะครับผมมีน้ำตกด้วยนะครับผม
เอหิกาลโภชนา กาลโภชนาอสัจฉายา
อยู่ทางบ้านนาราชท่านทุกคนด้วยนะครับที่อยู่กับช่องเจ้าสายเลยนะครับที่มาติดตาม
อสัจฉังหิปิยังมมสนาคตัง นะโมพุทธายะนิจรังวาสานตามิตุโค
คลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับทีนี้เราก็อยู่
หิพุทธคาถังนิติตัง
พญาเต่าตะวันกันนะครับ
มะอาอุเมตาจะมหาราชาสัพพะเสหายปุจิตังสุขังจะ
นี่ดู
มหาลาภังสัพพะโสภาวินาศมิตุสัพพะเสหาจะปุจิโต
ดูวิวสวยๆนะครับผมพอพอเป็นแม่เอฟ ซีทางบ้าน ได้เป็นทุกคนนะครับผมเขาปรับปรุงใหม่นะครับทีนี้
สุนทรีจะมหาเทโรโสปุโสโรจะเสวนาจะพลานัง
ก็อยู่พญาเต่าตะงอยกันนะครับผมพอพอเป็นแม่
สุนทรีนังสัพพะเสหา
เอฟ ซีทางบ้านได้ทุกท่านทุกคนนะครับนี่นะครับผม
สุนทรีนังสัพพะเมตตา
จะอยู่กับช่องเจ้าสายเลยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์
สุนทรีนังสัพพะกรุณา นะมะสัพพะเสหานะสามิติพุทธสังเยพุทธสังจิตาพุทธสังเอหิ
กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม จะอยู่พญาเต่าตะงอยนะครับผม
เอหิปิยังมามามามะอิติ
ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับช่วยมาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม
พุญโยมหาปิยังมามามาหาเหสัพพนังปิยังมามาเอหิอาคัจฉายา
บรรยากาศนะครับผมน้ำตกเลยนี่นะครับผม
อาคัจฉายา
อยู่พญาเต่าตะงอยกันนะคะ
อาคัจฉาหิจงมา นิจิ
พอพอแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านได้ที่ใช้คนนะครับผมวันนี้ก็นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม
นิจิ นิจิ สุขีวิจิจมหาวิจารหิโสนโมพุทธายะจงมาเอหิจงมาสุขี
ที่อยู่กับช่องเจ้าสายเลยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
เมตตาสุโตปกุณังมหากุณังอากาศเทวะจงมกุณัง
บรรยากาศกันนะครับเอฟ ซี
พระพุทธเมตตา
วิว สวยๆเลยนะครับผม
พระธรรมเมตตาพระสังฆเมตตา
อยู่กับช่องเจ้าสายเลยนะครับผมอยู่พญาเต่าตะงอยกันนะครับขอบคุณ
องค์พ่อปู่พญาเราจงมาเมตตา
พ่อพ่อแม่แม่เอฟ
เทวดาจงมาเมตตาจงมาปิติ
ซี ทางบ้านได้ละที่ท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม
อากาศเทวาจงมาปิติพุทธปิติติ เอหิปิติสุติจมหังปิยังมามาโคทายะสุนทรีนัง
บรรยากาศกันนะครับนี่นะครับผม อยู่กับช่องเจ้าสายเลยนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมที่มาติดตาม
อาคัจฉายา อาคัจฉายาเดชะพระบารมีองค์พญาตะงอย
คลิปนี้กันด้วยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
วันนี้สายบุญสายศรัทธาผู้มีจิตเป็นกุศลทั้งหลาย
ซีทางบ้านนาราที่ท่านทุกคนนะครับผม บรรยากาศวันนี้ก็
ได้มากระทำการบุญต่อองค์พ่อปู่สำเร็จแล้ว
ขอปรับปรุง
ขอองค์ท่าน
เที่ยวมาใหม่นะครับปรับปรุงใหม่นะครับ
จงได้โปรดประทานพรแผ่บุญญาบารมีมายังมณฑลพิธีอันศักดิ์สิทธิ์
มีเอฟ ซีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนาราที่ท่านทุกคนนะครับที่อยู่กับช่อง
เพื่อจะได้สดับรับฟังผู้มีจิตเป็นบุญกุศลทั้งหลาย
โจ้สายลุยนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับบรรยากาศ
เขาจงปรารถนาไว้ ขอองค์ท่าน จงได้โปรดอำนวยอวยพรให้เขาทั้งหลายพร้อมครอบครัว
อยู่พญาเต่าตะงอยกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟซีทางบ้านนาราที่ท่านทุกคนนะครับผม
จงก้าวพ้น หลุดพ้นจากดวงทุกข์ทั้งหลาย
มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับบรรยากาศ
จงก้าวพ้น หลุดพ้นจากความไม่มี
กันด้วยนะครับนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับ
ความไม่มีจงอย่าได้บังเกิดต่อตัวของเขา
นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่นะครับผม
ครอบครัวของเขา ขอ ความสำเร็จ ขอความโชคด
ที่ของมันนะ
ี
ทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม
ขอความอุดมสมบูรณ์พูนผลา
มีร้านเสื้อผ้านะครับผม
จงมาบังเกิดแก่ออกเมื่อ
มี ครับผมที่อยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับผมที่มาติดตาม
ผู้มีจิตเป็นกุศลทั้งหลายเหล่านี้
คลิปนี้เข้ามากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมอยู่พญาเต่าเต่างอยนะครับผม
ด้ วย เถิ ดเอาสา
ขอขอเป็นแม่เอฟ ซี ทางบ้านนะล่ะท่านนะครับผมที่อยู่กับ
ธุเอา เอางวดที่สี่ห่อดีเด้อพ่อปู่เด้อให้ลูกหลานเจ้าจงโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเอาบัดนี้ไปยืนอยู่ต้นบุญดู
สวัสดีขอให้คนติดตามเยอะๆคนให้ครบพันไลค์ subscribe ด้วยเธอ บรรยากาศพญาเต่าเต่างอยนะครับผมพ่อพ่อแม่
ให้เพิ่นได้เห็นหน้าเศรษฐีคนใหม่เสียบาดนี้
ทางบ้านนะล่ะท่านนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับที่มา
อาจารย์ขอบุญขอบารมีเพิ่นเปิดโชคให้สุเจ้าแน่ เออ
ตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ได้ที่แปดล้านบาทก็ต้องมาปันอาจารย์ใส่เด้อเอาเมื่อใส่หนี้ธกสเจ้าให้มันหมดซะก่อน
มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟซีทางบ้านนะล่ะ
ผู้ใดที่คิดน้อยใจเจ้าของว่าค่าดองถือให้เจ้าข้าวบินไปเกาหลีพูนะเออ
ท่านนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม วันนี้วันที่วันเสาร์ครับผมวันนี้เลยนักท่องเที่ยวเลยมาเยอะเลยนะครับผม
เอาบาทนี้ ครับเอาปัจจัยขึ้นต้นบุญแล้วไปตีข้องสักสามเทื่อนี่เด้อให้เพื่อนอนุโมทนาสาธุนำ
ที่อยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับที่มาติดตาม
เออ สำเร็จเมื่อนี้นะ
จะมากดไลค์กด
กราบนมัสการนะครับท่านพระคุณเจ้าทุกลูกทุกนามนะครับที่จาริกบุญเข้ามาสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พ่อปู่พญาตะงอยนะครับ
subscribe กดกระดิ่ง ท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผมติดตามกันด้วยนะครับผม เอาปู่พญาเต่าเต่างอยกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
ก็ขอ กราบอาราธนานิมนต์นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
ซีมาน่ารักท่านคนนะครับผม
ศาลาสองเพื่อจะได้ปรับเปลี่ยนอิริยาบถ
ยังมาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์
ในการไปการบุญข้างหน้านะครับกราบอาราธนานิมนต์นะครับ
กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับอยู่พญาเต่าเต่างอยกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่
เอาพ่อออกแม่ออกเอ้ยนะครับอย่าลืมได้หาน้ำหาท่าไปถวายท่านพระครูเพื่อนเด้อ
มาน่ารักท่านคนนะครับที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์
นะครับนิมนต์ทั้งที่ละ
กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
เมื่อนี้พระธาตุเพิ่นมีงานบุญใหญ่อยู่ภาคน้ำพุงพุละ เวทีจินตลาพูนลาภก็ตั้งและละภาคพูดผู้ใดบ่อยากเมื่อ
บุญใหญ่นะครับ บุญใหญ่นะครับผม
ก็มากินข้าวคนตะงอยทีละ
นี่เลยนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม
เดี๋ยวหาน้ำไปถวายท่านพระครูเด้อทั้งศาลาสอง
นี่นะครับผม มาแล้วนะครับ นี่ก็นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม
อันนี้รายชื่อนี่แล้วหรือเปล่า
มาน่ารักท่านคนนะครับที่อยู่กับช่องโจ้สายลิงครับผมวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลย
อันนี้ผู้ใดที่สิเปิดโชคอีกอยู่บอกเข้ามาเถอะนะ
พ่อพ่อพ่อแม่แม่ที่ทางบ้านน่ารักท่านคนนะครับที่อยู่กับช่องโจ้สายลิงนะครับที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์
อันนี้จากอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ